สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่ช่องโค้ชวาสนานางฟ้า Live ออนไลน์ค่ะวันนี้ค่ะโค้ชก็แวะมาทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะและมาแจ้งข่าวดีให้กับทุกคนทุกท่านได้ทราบค่ะว่าปีนี้ปี 2565 นะคะเป็นปีที่โค้ชค่ะอุทิศตัวเองนะคะให้ในด้านของการช่วยเหลือผู้คนบนโลกออนไลน์ให้สามารถออกมาออกหน้ากล้องเป็นให้สามารถที่จะพาตัวเองค่ะสร้างรายได้ 30,000 บาท 50,000 บาท 100,000 บาทหรือหลายแสนบาทหรือหลักหลายล้านบาทต่อปีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะและค่ะวันนี้ค่ะสิ่งที่โค้ชมาแจ้งทุกคนค่ะคือการที่จะพาทุกคนพาทุกท่านค่ะ ก้าวข้ามความกลัว หลายคนหลายท่านค่ะก็อยากออกมาไลฟ์นะก็อยากออกมาพูดนะก็อยากจะประสบความสำเร็จนะก็อยากมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะ แต่มันติดอะไรคะ แต่มันติดอะไรโค้ชเห็นหลายคนหลายท่านมากเลย ที่ไม่กล้าแสดงออกไม่มีความมั่นใจในตัวเองและก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร และสิ่งที่สำคัญค่ะ ขาดที่ปรึกษา ในด้านของการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นั่นเอง หลายคนหลายท่านนะคะขั้นไหนบ้างคะ ที่ไม่กล้าออกมาไลฟ์ ใครบ้างคะที่ไม่กล้าออกมาไลฟ์ ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกโค้ชหน่อย โค้ชจะได้ทักโค้ชจะได้คุยด้วยกับคุณหรือคุณค่ะทักตรงมาหาโค้ชเลย โค้ชจะได้แกะในสิ่งที่คุณติดอยู่โค้ชจะได้แกะในสิ่งที่คุณค่ะเป็นอยู่ว่าวันนี้ค่ะทำไมคุณยังมีความกลัวที่มันฝังรากลึกอยู่ข้างใน หลายคนหลายท่านนะคะอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอยากจะมีรายได้เพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวอยากจะมีรายได้เพื่อที่จะส่งลูกไปเรียนหลายที่หลายทาง แต่วันนี้หลายคนยังไม่กล้าออกมาค่ะยังไม่กล้าเดินหน้าสู่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์บางคนค่ะมีสินค้ากองอยู่ท่วมบ้านเลย หรือบางคนค่ะถูกหลอกมาถูกหลอกให้ไปลงทุน แล้วก็เงินก็สูญไปแล้วไม่มีพี่เลี้ยงพาทำธุรกิจไม่มีพี่เลี้ยงพาทำออนไลน์ วันนี้ค่ะโค้ชอยากจะบอกทุกคนว่า โค้ชเห็นใจทุกคนอย่างมากเลยสำหรับท่านที่เจอปัญหานี้อยู่ แต่วันนี้ค่ะ มาปลดล็อกการ Live แล้วรวยไปด้วยกัน มาแกะสิ่งที่คุณติดอยู่แล้วขว้างสิ่งที่คุณติดอยู่นั้นนะคะให้ไกลจากชีวิตคุณ ด้วยการที่คุณค่ะจิ้มทักไลน์ทักลิงก์นะคะจิ้มทักลิงก์มาหาโค้ชค่ะ แล้วโค้ชจะช่วยแกะในสิ่งที่คุณติดอยู่ นะคะให้คำปรึกษาฟรีค่ะมาคุยกันแล้วเดินหน้าสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ